สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม wainy indyactor ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะ มาร้องเพลงสดๆดีกว่า ขอให้เธออภัยทุกสิ่งอยากให้เธอได้เห็นใจ เธอเป็นเหมือนคำตอบสุดท้ายที่มี ขอเพียงเธอโปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหนเลย แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงร้องของหัวใจ ร่ำร้องหาแต่เธอ อยากมีเธอเคียงข้างฉัน เหมือนเดิม ตลอดไป ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ